ได้มะยมยั่วยั่วเลย โอ้ยรสจัดจ้านมาก เดี๋ยวมาทานกับแม่อิ๋วเนาะ เดี๋ยวมาทานด้วยกันจ้า มาทานด้วยกันเด้อ มะยมที่บ้านนี่แหละ มะยมที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวนะ เอาช้อนออกก่อนเนาะ เป็นพวงพวงเลย เป็นพวงพวงเลย <laughs> ชิมด้วยกันเนาะ อืม จะกินหมดบ่ เปรี้ยวจุนะอืม อืม อืม กินทั้งเม็ดเลย น้ำลายแตก ใครน้ำลายแตกก็มาเด้อ อืม อันนี้เม็ดใหญ่เคี้ยวไม่ได้ แก่แล้วนะ เดี๋ยวฟันหักหมด อืม เม็ดเล็กๆอย่างนี้ได้อยู่ มาเด้อ อืม เป็นพวงพวงเลย เป็นพวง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  อืม โอ้ยส้มแรง ถ้าท้องเสียไม่ต้องพูดเด้อ อีกคำหนึ่งเด้อ อีกคำหนึ่ง ไม่ไหวแล้ว อืม โอ้ยไม่ไหว แล้วพบกันใหม่อิ๋วใหม่จ้า